สวัสดีครับ วันนี้เรามาไหว้ อุทยาน อุทยานพระพิฆเนศครับผม ก็ดู ทำประตู สวยงามครับ โน่นองค์ใหญ่อยู่ข้างในครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยข้างใน มาครับมาไปด้วยกัน อยู่เขตอำเภอ อำเภอบางคล้าบ้างตรงนี้ โน่นแล้วครับผม องค์ใหญ่มาก แต่เดินทางมาก็ หลายคดเคี้ยวอยู่นะ เดินทางหลายขั้นตอนอยู่ครับผม องค์ใหญ่มาก อุทยานพระพิฆเนศ ตำบลคลองตลาด อำเภอคลองเขื่อน จังหวัด จังหวัด นี่ครับสถานที่ครับ สถานที่ ตำบล คลองตลาด อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราครับ